หลุดไปสักที
ขอคืนผ้าแป๊บหนึ่ง
เอามามามา
ไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่า
รอทุกคนกินน้องกินน้ำเช็ดตัวก่อน
กินน้ำพอไม่กินนมครับ
เฮ้ย
อ๋อ
อะไร ก็ บอกเลยนะว่าพูดถึงสวนจุฬา100 ปีเนี่ย2 ปีที่แล้วผมเคยมานั่งอยู่ตรงนี้ เรา ตอนนั้นยังเป็นแค่แบบว่านักแสดงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่แบบว่าอยู่ข้างๆพี่ๆ แต่วันเนี้ย ผม มาในฐานะที่แบบว่าเป็นพี่ๆที่พาน้องๆอีก11 คนมาด้วยครับผม
พี่ปองครับพี่ปองพี่ปอง
คืออุ๊ยพี่ปอง ไม่ได้ก็ แบบว่าอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบว่าทำให้แบบว่าผมได้มาเจอแบบว่าเพื่อนทั้ง11 คนแล้วก็ได้มานั่งตรงนี้อีกครั้งหนึ่งมันรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณมากๆในค่ำคืนนี้ก็ผมหวังว่าผมจะเป็นคนที่มอบความสุขผมและเพื่อนๆจะเป็นคนที่มอบความสุขให้ทุกคนได้นะครับก็ อยากให้ทุกคน คอยเชียร์พวกเราเลยครับผมครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
Enjoy
พี่ผมโหดเกิน
เขามีเรื่องเล่าผมก็มีเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาละ
คือเขาบอกว่าเขาเคยมาสวน100 ปีใช่ไหม
ใช่
ผมก็เคยมาเหมือนกัน
พี่ทำอะไรอ่ะ
มาร้องเพลงเฮ้ยมาวิ่งเล่น
เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ
อันนี้คือจริงจังเลย
ตลกตกเก้าอี้
ช็อตธรรมชาติเขาเรียกเมื่อกี้
เรียวจริง
อ่ะครับก็ แค่นั้นแหละจริงเมื่อกี้แค่มุกไม่มีอะไรเลย
อยากบอก
แค่อยากบอกว่าแบบเคยมาวิ่งเล่นเฉยๆเพราะแบบก็ใกล้ไงก็ฮะที่แบบเรียนจุฬา
พูดถึงที่นี่ผมก็มาบ่อยนะเพราะผมมากินหาอะไรกินแถวนี้บ่อยฮะ
กับใคร
เพื่อน
กับพี่อะไรเงี้ย
แหม แค่อยากบอกฮะว่ามากินแถวนี้อร่อยแถวนี้อร่อย
ใช่ร้านอาหารอร่อยใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะชอบกินเลย
ชอบกินบะหมี่ครับ
อ่ะ อร่อยครับบะหมี่ ฝากบะหมี่ด้วยนะครับครับผมฝากบะหมี่ด้วยครับให้น้องเอครับ
โอเคผมว่าเราไป session ต่อไปกันดีกว่าก็คือ เพลงต่อไปนะครับคือเป็นเพลงที่ อาจจะพิเศษหน่อยเพราะว่าปกติทุกคนอาจจะเห็นเรายืนเต้นแล้วก็ร้องไปด้วยตอนนี้เพลงนี้เราจะมานั่งร้องกันอย่างเดียวครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ทุกคนคิดถึงเหมือนกับที่ผมคิดถึงเหมือนกัน เพลงต่อไปนะครับ Road Trip ครับ
มา
Yeah.
อ่ะ TGIF
โอเคครับ ซับเหงื่อครับซับเหงื่อก่อนร้อนตอนนี้
Yeah.
อ่า เป็นไงบ้างครับ
พร้อมยัง ขอเสียงชาว TGIF หน่อย เรามา warm ก่อนมา warm ก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมขอเช็ค energy ทุกคนหน่อยนะครับ ว่ายังเต็มเปี่ยมอยู่ไหมอ่ะผมจะพูดว่า TG อยู่พูดว่า IF นะโอเคนะ เอานะครับ TG TG TG
TG
สรุปออกมาเป็นไอ้เอ๊ะงี้ไม่เอานะ
ครับผม โอเค BUS 7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
อ่ะ ก่อนอื่นเลยอารันขอขอบคุณทาง Flex 104.5 มาก ๆ เลยนะครับ ที่ให้พวกเราได้มาร่วมงาน TGIF ในวันนี้นะครับ ทุกคนยังเหลือ energy อยู่ใช่ไหม เหลือนะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อ่ะอย่างนี้ให้จนจบเลยนะ ครับผมก็เมื่อกี้ตอนที่พวกเรายังอยู่ backstage ตั้งแต่พี่คริสไลเคนกับพี่นนทนนท์แล้ว พวกเราก็ตื่นเต้นมากอยากขึ้นมาก ๆ เลยเพราะว่าเห็นตั้งแต่ เช้าแล้วว่ามีคนมารอเยอะมาก ๆ จริง ๆ ครับ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ
เย่
Flex อีกทีหนึ่งที่ให้โอกาสพวกเราได้มาขึ้น stage ร่วมกับพี่ ๆ ในวงการทั้งพี่คริสไลเคนแล้วก็พี่นนท์ครับ อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพวกเรานะ พวกเราคือวง BUS Because of You I Shine ครับเดบิวต์จากรายการ 789 Survival แล้วก็
Yeah
produce โดยพี่ยงสนยศ
พี่ยงฮะ
YG ครับ
อ่า
มีจำนวนสมาชิกอยู่โหลหนึ่งฮะจำง่าย
อ๋ออยู่ด้วยอยู่ด้วย
ซึ่งโหลหนึ่งก็เยอะอยู่เนาะพิมพ์
ก็พอจำได้จำเลข12 ถ้าจำไม่ได้จำว่าเป็นที่รักก็ได้12คน
อ่า
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอ้ยเอ้ยงั้น ผมขอให้ที่รักคนนั้นอะเขาแนะนำตัวก่อนเลย
อ่า อันนี้ผมที่รักคนแรกครับพิมพ์วสุครับ
ผมฮาร์ดครับถ้าไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้ครับผม
ครับผมไทยครับที่รักคนที่สุดครับไม่นับจำนวนจำกัด
เฮ้ย
ครับผม
ที่พักหรือเปล่าเนี่ย ไปต่อ
สวัสดีครับ AA ครับที่รักตลอดไปครับ มาเหนือ
คนสุดท้ายอะลำบากแล้ว
น็อปโยนมาทางนี้เองนะน็อป
ไม่ต้องคนสุดท้ายอะแค่ผมก็ลำบากครับตอนนี้ สวัสดีครับผมคอปเปอร์นะฮะเรียกที่รักไม่ถนัดเรียก babe ก็ได้นะฮะ
เฮ้ยของน็อปเป้าของน็อปเป้าเนี่ย
แล้วเราอ่ะเหลือไว้ให้หน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ สวัสดีครับคุณพลครับ ไม่ใช่คนแรก แต่เป็นคนสุดท้ายแน่นอนครับผม
จริงหรือเปล่า
ครับก็ที่รักเยอะแล้วครับ ขอเป็นลูกหมามีแล้วกันครับสวัสดีครับ
ถือว่ายังไปต่อได้
สวัสดีครับผมจังทีครับ ขอเป็นที่รักในใจทุกคนได้ไหม
สวัสดีครับ ผมเน็กครับผม ไม่ขอเป็นที่รักแต่ขอเป็นแมวเหมียวนะครับ
สวัสดีครับชิเอ้ย สวัสดีครับจินุครับ ทุกคนเป็นที่รักไปแล้ว ผมขอรักคุณได้ไหมครับ
มันไปได้จริงๆเนาะ
พี่มาร์คเครียดแล้วตอนนี้พี่มาร์คเนี่ย
เครียดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับมาร์คคริสครับ ถ้ายังไม่มีที่รักก็มาดูพวกเราได้นะ
ได้
ได้
โอเคครับพี่มาร์ค
เครียดมีทั้งที่รัก มีทั้ง babe มีทั้งแมวเหมียว มีทั้งแบบหมดแล้วอะอะไรกัน
การโตการโต
โอเค สวัสดีครับอารันครับ ขอเป็น leader ที่จะคอยปกป้องทุกคนเองครับ
รู้สึกอ่อนแอมากเลยช่วงนี้
อะไรนะครับน้องไทย
ต้องการคนปกป้องครับผม
โอ้จริงเหรอ อยากให้เราจริงปะ
สุดๆครับ
เหลืออีกคน
ใครครับ หมดนี่เลยหมดนี่เลย
โอเคโอเคโอเคได้อยู่ก็โอเคครับอ่ะขอส่งไมค์ต่อนะครับให้ 02 ข้างๆผมคนนี้ครับ พูดถึงเพลงที่เราเพิ่ง perform ไปสำหรับใครที่อาจเพิ่งเคยมาดูเราครั้งแรกนิดนึง
ครับก็ที่รักก็อยากบอกว่า
ดีดีดีเปิดมาดี
ก็อยากบอกว่าเพลงเมื่อกี้ที่เราเพิ่ง perform ไป 2 เพลงเนี่ยเป็นเพลงของพวกเราเองครับ เป็นเพลงเดบิวต์กับซิงเกิลที่ 2 นะครับ ก็ถ้าใครชอบเพลงของพวกเราก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ขอบคุณ Flex อีกทีหนึ่งที่ให้เรามาในงาน TGIF นะครับ ที่สวนร้อยปีแล้วไงต่อครับเพื่อน
อ่ะพอพูดถึงสวนร้อยปีเนี่ย ผมมีเรื่องมาเล่าครับทุกคน
นั่งก่อนไหมนั่งก่อน
แต่ว่าก่อนที่เราจะเล่าเรา
นั่งก่อน
เก้าอี้
นั่งก่อน
จะได้แบบคุยกันยาวๆคุยกันยาวๆ
มีเก้าอี้มาแล้วก็นั่งสิฮะ
ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลครับ
road trip road trip
Road trip
ไม่ต้องจัดกระเป๋าแต่ต้องน่ารักอะไร
อะไรนะไหนใครจัดกระเป๋ามาบ้างเดี๋ยววันนี้มีใครจัดกระเป๋ามาไหมครับเป็นไง
จัดกระเป๋า
แต่ก็จบไปสำหรับ road trip เวอร์ชันใหม่ของเรานะครับผมเป็นเวอร์ชันที่เรียกได้ว่าชิลๆเหมาะกับบรรยากาศชิลๆที่สวนนะฮะก็ไหนชอบกันไหมชอบกันไหม
ดังกว่านี้ได้ไหมดังกว่านี้ได้ไหม ผมก็ชอบทุกคนเหมือนกันครับ
เขาแพรวพราวนะเดี๋ยวนี้
ไปหยอดซะแล้ว
เขาเรียกว่าบรรยากาศชิวๆแบบคนที่ชอบ
คนที่ใช่
คนที่ใช่ด้วย
เอาเข้าไป
มา ก็ อ่ะวันนี้ใครมากับเพื่อนบ้างวันนี้ใครมากับเพื่อน โอ้เต็มเลยผมมากับเพื่อนด้วยเหมือนกันครับทุกคน วันนี้ใครมากับคู่ของตัวเองบ้าง อุ้ยอุ้ยเต็มเลยเต็มเลย
อุ้ย
เฮ้ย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 
แขนหายไปไหนหมดอะ
แขน
อ๋อนี่มีคนตะโกนมา
อ๋อคู่อยู่นี่
คู่อยู่บนเวทีครับ
อ๋อ
คู่หรือว่าโหลครับ
อะไรฮะ ไม่12ก็เรียกคู่ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ครับวันไหนใครมาคนเดียวบ้างใครมาคนเดียว โอ้ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรหรอกถึงทุกคนจะมาคนเดียวก็มีพวกเราอยู่12คนครับใช่ไหม ใช่ใช่ไหมคงไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะไม่เป็นไรหรอกทำไมย้ำจังเนี่ยไม่เป็นไรหรอกทำไมย้ำจัง
เอ้ยเหมือนเพลงต่อไปจะชื่อไม่เป็นไรหรอกปะ
เฮ้ย ใช่ปะ
ใช่หรือเปล่านะ
เราก็อยากโยงได้โยงได้
ใช่ไม่เป็นไรหรอกนะครับทุกคนก็เพลงต่อไปก็เป็นเพลงไม่เป็นไรหรอกนะครับของเพลงประกอบละครของรักฉุดใจนายฉุกเฉินนะฮะ
หมอฉลามนั่นเอง
เริ่มรู้จักที่พูดอย่างนี้เริ่มรู้จักนะ ก็พี่ต้าเหนิงเป็นคนร้องแต่ว่า เราก็อยากจะแบ่ง unit พิเศษมาร้องให้ทุกคนฟังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย